เฮ้ยหน้าเราสองคนหน้าเราสองคนหน้าสองคน ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
ผมจะแบ่งนะ ชาลีชาลีชาลีทีมชาลีเข้าธงเลยครับ ส่วน บาโวสองคน คุมรอบนอก ถ้ามียานเกราะเข้ามาก็ยิง
สกอปปี้
ชาลีเข้าธงนะย้ำ
รับทราบ
บาโวบาโวดูรอบนอก ถ้ามียานเกราะเข้ามาก็ยิงเลย
รับทราบครับ
แต่ผมจะสร้างกล่องกระสุนไว้ตรงถนน ทำไมกระสุนหมดเลยใช่วะ
เดี๋ยวผมดูทางเหนือนะผมดูทางเหนือ
ได้ได้ได้
เหรอครับบาโวบาโวบาโว
ครับ
ครับผม
ขอคนนึงขอคนนึงครับ มาหาจ่า เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปวางคุณด้วย ผมจะวางกล่องกระสุนไว้อะ
แหม่พอดี
เอ็น
สายเลือดพอดี
ผมไปทำที่ซ่อมรถอ่ะ ขุดให้ผมหน่อย
ลงโหดจังอ่ะ
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ขอบคุณครับ ขนาดอยู่ไกลๆมันทำไมมันแรงจังอะ
ใช่ผมก็เกือบตายเหมือนกันเลย อยู่อย่างไกลอะเองโดนอ่ะ
โหดเกิน
เฮ้ยหน้าเราสองคนหน้าเราสองคนหน้าสองคน
แป๊บหน้ามืดหน้ามืดแป๊บ
อยู่ข้างข้างตึกข้างตึก โอเคโอเค ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ฮัลโหลคุณให้ผมหน่อย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ หมอ หมออยู่ไหมหมอฮัลโหลแถวนี้มีหมอไหมเนี่ย แบนเดดผมหมดอะ
ข้าคิดถึงพี่ข้าข้าไม่อยากตาย
ฮัลโหล medic are you here?
เสียงมันอยู่ในตึก
แต่เราไม่มีหมอเลยท่าน
เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลย
หมอช่วยด้วย
ตรงนี้เคลียร์ตรงนี้เคลียร์
รับทราบรับทราบ ดันเข้าเลยดันเข้าเลย
Cover cover cover
ได้ซื้อได้ซื้อ โอ้ยกันหน่อย
เฮ้ย
ไอ้ยา
โดนยิงจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อุ้ย แถว E แถว
นั่นน่ะ
E
แต่ไม่รู้เนี่ย อะไรนะ
มาละมีงานทำแล้วเรา มีงานทำแล้ว
ผมหลักแพทรอเลยแล้วกัน เฮ้
ระวัง
โอ้นู่นไงแล้ว
snipe นะระวัง snipe นะ มีงานทำแล้วครับจ่า
รับทราบครับ อะไรนะ
แทงเข้ามาแล้ว
สวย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 
ระวัง sniper ครับ
รถถังเป็นไงบ้างรถถังเป็นไงบ้าง
โอ้ ไปไม่ถึงรถถังครับ
ถังครับบอดี้ครับ
เอาตายคู่เลยเหรอ่ะ
ผมโดนบ้องจากไหนไม่รู้
เราอยู่ไกลเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยใครเข้ามาเฮ้ย
เว้ย
What
อยู่ใกล้
วอด
เฮ้ย
ไม่ตามอาร์มมาเล่นวะ
Don't shoot don't shoot จ่าโดนยิงได้ไงโหล เฮ้ยมีตัวอยู่เหรอ
ไป เออมีตัวอยู่ในแฮบนะระวังนะ แม่งแฮบแม่งไอ้เสือก แม่งเสือกมีแฮบเดียวด้วย
He's flanking, he's flanking.
ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดยัดเข้าไปยัดเข้าไปปาระเบิดยัดเข้าไป
He's dead, he's dead.
ปาระเบิดยัดเข้าไป
You got him, bro?
ระเบิดเลยระเบิดเลย
เฮียเอ้ย
โอเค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 
คนเดียวเอง
จะเป็นกีฬาวิ่งที่ทาได้ดี
มาไงวะ
ขอให้ทุกคนดันเข้าธงด้วยความระมัดระวัง ระวังหัวแตก
ตายมันแตกใช่ไหม
เจอ snipe เจอ snipe เจอ marksman
ไหน
ตรงไหนตรงไหน ครับ
observe observe observe
สอยหน่อยสอยหน่อยครับสอยหน่อยครับนิ่งๆเลยครับตอนนิ่งๆเลย
ฮัลโหล
ยิงไม่ได้อ่ะผมมันไกลเกินไป
ใช่ ลองไปกินใส่ไหม
โอ้ มันเห็นมันเห็นมันเห็น marksman เรามีสักคนไหมครับ
นี่ครับกำลังถอยอยู่ครับแป๊บนึงนะ
โอเคครับ
หมอคุณเรดิโอขึ้นให้หน่อย นี่ตรงนี้ตามผมมา
ไม่ทันไม่เกี้ย
ขุดขึ้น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  ไม่ ขุดให้เลือดมันเต็มครับขุดให้เลือดมันเต็ม
รถถังมาเห็นรถเห็น sniper ไว้แล้ว
ใน
อุ้ย
โอ้
อ่ะระเบิดเข้าไปในธงอ่ะระเบิดเข้าไปในธง
เฮ้ย ไม่ใช่ละ มันสวบเร็วจัดเลยมันคือใครอ่ะ สวย
ผมรอให้อยู่โอเค
โดนไหม
ยังเลยครับ มันไม่เปิดเลย
มันอยู่แถวนั้นครับมันโยกอยู่แถวนั้นแหละ มาอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย ตายไม่ได้ ใครเขาเกิดกันในบานหมดเนี่ย
โอ้โห marksman เยอะมากเลยอะ
เหี้ยในฐานเกิดเป็น10อะ
หมอจะตาย
ไม่สนลูกใคร
ตรงขอบประตูด้านซ้ายครับตรงขอบประตูด้านซ้าย ด้านหน้าเลย
ชิวๆทุกคน
นะครับ
เราแพ้ด้วยศักดิ์ศรีที่เรามี
อ้าว ไอ้เฮียแล้วมันเตะของจริง
ไป
ถอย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 
โอ้ย
อื้อหือ แล้วแพ้ไง